สวัสดีทุกคน ที่นี่คือเบตง Take Out the World เทรลอยู่กับปุณณพงศ์นะครับ อันนี้คือการแข่งขันวิ่งเทรลสนามแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กับระยะ ร้อย กิโลนะครับ AmazeanJungleTrail นะครับ เป็น World Series นะครับ ผมเคยมาสนามนี้เมื่อครั้งหนึ่ง มันจะเป็นคลิปวิดีโอแรกๆที่สองมั้ง อ่า อันนั้นก็คือ ห้าสิบ โลแรกของผมนะครับ อันนี้อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นะครับ ก็เดี๋ยวอีกประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ จะปล่อยตัวเมื่อกี้เอา drop bag ไปวางแล้ว ก็วันวันนี้ก็เบตงแบบมายิ่งใหญ่มากกว่าเดิมนะครับดูแบบนะ ยู ที เอ็ม บี World Series โอ้โหนะครับ มีนักวิ่งต่างชาติมาจากช่วงโควิดเมื่อสักสองปีที่แล้วนะครับ ผมก็เคยมาเป็นสนามแรกนะตอนนี้ก็ทุกคนกำลังตื่นแล้วโอเคระยะ ร้อยสี่สิบ ไปแต่เมื่อวานแล้วครับไปแต่บ่ายสามโอเคเราคอยเชียร์ด้วยฝนตกหนักมากเมื่อวานเขาตอนนี้เหมือนได้ยินว่าเขาจะเพิ่มเวลา cut off ให้อีกทีละหนึ่งชั่วโมงนะครับตัดได้ยินคร่าวๆนะครับ ก็ต้องลุ้นละคราวนี้เพราะว่าสนามสภาพสนามเปลี่ยนไป
เริ่มวอร์มกันแล้วนะฮะ
โอเค ไป
เรา
มุ่งมั่นมุ่งมั่น
Good luck and enjoy the race.
เราออกไปจากตรงนั้นนะครับ ซ้าย ไป เก้ากิโลเมตรแรกถึง เอ หนึ่ง ทุกคนวันนี้ เอ หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงสามสิบสามกับระยะทางประมาณเก้ากิโลนี่มีเกือบสิบโลผมเข้านะครับปิดนะเนี่ย เอ หนึ่งน่าจะตีห้าครึ่งกว่าเดี๋ยวออกต่อละไปละทุกคนถ้าเกิดใครเคยดูวิดีโอผมเบตงห้าสิบครั้งแรกที่จัดนะ ตอนนั้นขึ้นมาประมาณเที่ยงไม่มีทะเลหมอกแบบนี้เลย อันนี้ดีมาก ได้เห็นนาทีโอ้โหเต็มเต็มยาวๆ โอ้โห เยี่ยม เออ สวยจริง สวยจริง แบบ
ลงยาว ลงยาวแล้วก็ขึ้นแหลมๆ
เป็นไงมึง สวยปะ ตอนนั้นกูไม่มีอะไรเลย กูร้อนชิบหายตอนกูปีนเลย
น่าจะมีลมสักนิดนึง
โอเคมากเลย เดี๋ยวหลบก่อน เขาชื่นชมนะ ครับประมาณนี้ไปต่อแล้ว ตรงนู้นนะครับคือ เอ สอง นะครับ cut off แรก เขาไว้ให้เก้าโมงครึ่ง เอ่ออันนี้ประมาณผมออกมาแล้วแปดโมงสี่สิบห้าแต่เหมือนเขาเพิ่มให้เป็นสิบโมง ประมาณนั้น ยาวนานมาก ซี พี นี้ ประมาณเกือบสิบสามโลสิบสามโลก็ได้ ยาก ลื่น ยาวนาน ไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายตรง เอ สอง ตรงลื่นเลย ไม่มีเวลา ไม่มีโอกาสพักกล้องเลย ตอนนี้กำลังไป เอ สาม ก็อีก สิบสองโล โอเควิ่งก็ทยอยกันมาแล้ว ก็ กินเติม ออกมาแล้ว โอเค ไปกันต่อ ทุกคน ที่ทุกคนเห็นคือ ที่สอง ห้าสิบกิโลเมตร ผู้หญิงนะครับข้างหน้า สาวจีน ที่หนึ่ง ที่หนึ่งเป็นฝรั่ง ตอนนี้คือผมมากิโลที่ ยี่สิบเก้า โห สุดยอดปะ กำลังมุ่งหน้าไป เอ สาม ประมาณห้าชั่วโมงสี่สิบ พวกเธอสุดยอดมาก สุดยอดจริงๆ ข้างหน้านี่เลยครับทุกคนคนนี้เลย นี่คือระดับแบบ ระดับเอเชีย ฝีมืออย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าใช่ปะนะ แต่ผมว่าเก่ง ผู้ชาย ผู้ชายอย่างกูวิ่งไม่ได้เลย เก่งมาก โอเค กลับเข้ามา นี่คือเส้นทาง เอ สาม นะครับ อันนี้ ผมก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เอ สาม ทางนี้ ปกติเหมือน ตอนผมมาปีแรก มันจะตัดเข้าป่า ตัดไปนานแล้วอะ แต่นี่คือเลาะ เลาะเขา ก็ดีเหมือนกัน <laughs> เลาะมา พักนึงละ โอเค ไป ลาไปเลยต่อ โอเคครับ อันนี้น้องแปะ น่าจะยอมอาหารไม่ย่อย โอเค ตอนนี้ประมาณจะเที่ยงแล้วครับ สิบเอ็ดสี่สิบ สี่สิบห้าละ เจ็ดชั่วโมงสี่สิบสี่นาที อันนี้นี่คนเบตง
เดี๋ยวผมจะไป
โอเค เดี๋ยวเราก็ไม่กับออกไปแล้ว โอเค ตามเวลา มึง เจอกันใหม่ เจอกัน ค่อยๆค่อยๆคิด ค่อยๆคิด ไปแล้ว ไปเดี๋ยว เบตงร้อย เบตง ร้อยสี่สิบนะครับ ชู เอ สี่ exit แป๊บหนึ่งไปแล้ว คน นี่คือหลักหมุด ชายแดนนะครับ อ่า มาเลเซีย ไม่รู้ว่าไทยอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ่า ตัวหนังสือประเทศไทยของเรา <laughs> เราอยู่ ระหว่าง เอ สาม ไป เอ สี่ นะครับ ระยะทาง สิบ กิโล เหนื่อยมาก cut off ที่ตอนแรกเขาให้ไว้ สี่โมงเย็น เพิ่มให้อีกเป็น ห้าโมงเย็น สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ ผมเหลืออีก ประมาณสัก สามโล ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่ง น่าจะพอทันอยู่ โอเค เดี๋ยวไปต่อ ครับ ให้เราเข้าอุโมงค์ ตอนนี้ประมาณ สิบแปดสี่ศูนย์ จะทุ่มนึงแล้ว โอ้ยไม่ต้องเปิดว่ะ ผมกำลังไป เอ ห้า นี่คือในอุโมงค์ ประมาณนี้ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะ นู่นตรงนู้นนะครับ ที่ขึ้นมากำลังขึ้นมาเป็น แสงไฟจากนักวิ่ง นะครับ นี่ก็ประมาณเวลา อ๋อเท่าไหร่วะ กิโลเมตรที่ห้าสิบกว่า อ่ามีเพื่อนขึ้นมาแล้ว ประมาณนี้นะครับกำลังกำลังจะไป เอ หก อยู่ที่ประมาณหกสิบแปดโลจากนี้อีกสิบโลโอ้เขาเดินกันมาปุ๊บปักปุ๊บปัก ขึ้นมากันแล้ว โอเค ประมาณนี้เราขึ้นไป ต่อ ตอนนี้ก็ออกมาจาก เอ สิบเอ็ด นะครับบ่อน้ำร้อนรีสอร์ทสปาสักอย่างนะ เวลาประมาณตีสี่หนึ่งนาที นะครับกำลังไปต่อที่ เอ สิบสอง cut off ที่ เท่าไหร่วะ แปดหรือเก้าโมงอีกสิบห้าโล หนังชีวิตอยู่อ่ะ อ๋อ ต้องรีบไปละ อันนี้เวลาติดสิอุ้ย เดินสิ คนจะเชี่ยวอ่ะ โอเค พวกพี่ๆเพื่อนๆ ส่วนใหญ่น่าจะรุ่นพี่มากกว่า เดินนำไปแล้วผมรีบตามเขา ตามเขาให้ทัน โอเคครับไปต่อ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเบตงกลับมาจากป่ากับพี่นกนะครับทีมโค้ชแล้วผมเจอโดยบังเอิญ <laughs> โอ้ยแกเก่งมากเลย คุณคงกำลังจะกลับมาเป็น finisher line อีกครั้ง หลังจาก ไม่ทัน cut off ที่อินทนนท์ร้อยไมล์นะ ภาพยังตอกย้ำความรู้สึกอยู่ กลิ่นอาย finisher มันหอมหวนนัก เอ้ย ไม่สู้ก็จะไม่ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไป นี่คือหญิงแกร่งอีกคนหนึ่งนะครับ <laughs> ถ่ายให้ดู โอเค เดี๋ยวเราไปเข้า finish กัน